ออสการ์ โคลโมเน่ จิตรกรแห่งเมืองน้ำหอม เจ้าของผลงานภาพวาดชื่อดังที่ชื่อว่า Water Lily Series เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ที่ฝรั่งเศสณเมืองปารีส ในปี หนึ่งแปดสี่ศูนย์ และเป็นหนึ่งในศิลปินที่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง โดยการเป็นต้นแบบศิลปะแนว Impressionism หรือลัทธิประทับใจ ศิลปะแนวนี้ได้เกิดขึ้นในช่วงปีคศหนึ่งแปดหกศูนย์ ณ งานนิทรรศการศิลปะภาพวาดของโคลโมเน่ที่มีชื่อว่า Impression Sunrise ซึ่งมันได้เตะตากับนักวิจารณ์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าหลุยส์เลอรัว จากนั้นศิลปะแนว Impressionism ก็ถือกำเนิดขึ้นและถูกตีแผ่ผ่านบทวิจารณ์ศิลปะเชิงเสียดสี ซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่า Le Charivari ตัวเขานั้นก็เป็นจิตรกรสายธรรมชาติที่มีชื่อเสียงด้วยกิจวัตรที่ชื่นชอบการท่องเที่ยว และสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานของเขาทั้งหมดจากสิ่งที่เขาเห็นในธรรมชาติ และเหตุการณ์ประจำวันโดยสื่อผ่านภาพวาดที่ตวัดด้วยมือตนเอง หากกล่าวถึงผลงานของโมเน่ เขามักจินตนาการรังสรรค์ภาพของแสงและสีจากธรรมชาติ สังเกตได้จากผลงานที่โดดเด่นที่ไม่ได้มีเพียงแค่ภาพวาดสองภาพวาดที่กล่าวก่อนหน้านั้นเท่านั้น แต่ยังมีทั้ง Water Lily Pond Harmony in Pink Cliff Walk at Pourville River Scene at Benicourt Snow Effect Street in Argenteuil The Artist Garden at Giverny ซึ่งภาพวาดเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาและเป็นแรงบันดาลใจแก่คนรุ่นหลังที่หลงใหลในศาสตร์ของงานศิลปะ อีกทั้งมีผลกระทบทางวิชาการและทางวัฒนธรรมทั่วโลก ทำให้ตัวโมเน่นั้นกลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างไม่ต้องสงสัยเลย